วันนี้กักตัวเป็นวันที่3นะครับ เมื่อคืนมีคัดจมูกครับ คัดจมูกก่อนนอนจะมี มากกว่าเวลาทั่วๆไปนะครับ ก็ยังต้องเปิดแอร์ หนาวเกินไปก็สลับเป็นพัดลมนะครับ ปรับไปปรับมานะครับ ไม่มีไข้ ไอ เสมหะลดลงนะครับ แต่ยังระคายเคืองคอนะครับ ไม่มีเจ็บคอแล้วนะครับ แต่ผมไม่รู้ว่าเป็น side effect อะไรหรือเปล่านะครับ อยู่เฉยๆก็อยากกินนะ มีความรู้สึกว่ากินเก่งมากขึ้นนะครับ แต่ก็ ทานได้ทุกอย่างครับ ผลไม้จะรสเปรี้ยวๆนิดนึงจะทำให้รู้สึกสดชื่นมากขึ้นนะครับ จิบน้ำขิงตลอดเวลาครับ มีความรู้สึกว่า ร่างกายกลับมา เหมือนเดิมนะครับ ประมาณ 60% ฝากกดติดตามนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะมารีวิวอีกครั้งหนึ่งว่าวันต่อไปของการกักตัวจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ขอบคุณมากครับ